ฮัลโหล สวัสดีครับ พบกันกับ luvikung นะฮะ และตอนนี้ผมก็อยู่ในเกมชื่อว่า Skyrim นะครับผม นะฮะ แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรฮะ วันนี้เราจะมาล่วกันนะฮะ กับ boss ในตรงเขาเรียกว่าอะไรนะ Winterhold นะฮะ ก็พอดีผมก็เดินเล่นตาม quest นะฮะ แล้วก็มาเจอที่นี่นะฮะ แต่ปรากฏว่า boss ที่นี่แม่งเหี้ยมาก <laughs> นะฮะ ฆ่าผมตายไปหลายทีนะฮะ ก็เดี๋ยวเราต้อง pick lock ก่อนนะฮะ โอ้ย แปะ ขอเปิดเข้าไปครับ อ้าวเหี้ยไม่ออกมาละ เนี่ยฮะ เห็นไอ้ข้างหน้าไหมครับ มันจะมี boss ออกมานะฮะ ตอนนี้ผมจะทำการชักดาบนะชิงนะฮะ เสร็จแล้วก็ ทำหน้าเหยาหมิงนะฮะ แล้วก็เดินเข้าไปนะฮะ แล้วก็พอมันออกมาครับ ตึบตึบ fusrodah โอ้ยเหี้ยเหี้ยไม่มันก็มี fusrodah เหมือนกันอุ้ยเหี้ยหนีก่อน อุ้ยเหี้ยหนีก่อนหนีแล้วอุ้ย อย่าตามกูอย่าตามกูมาอย่าตามกูมาเอาธนูมาธนูธนูเฮ้ยธนู อุ้ยเหี้ยธนูหลุด โอ้ธนูควงธนูควง อุ้ยเหี้ยธนูหลุด โอ้ธนูควงธนูควง เฮ้ยเฮ้ยกูไม่โดดไปนะกูไม่โดดไปนะ อุ้ยเหี้ยไม่มาทางนี้แล้ว ธนูกูธนูกูละธนูกูละ มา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  อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยเหี้ยโอ้โหโอ้โหมันฟันทีเดียวครับเลือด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  เราก็กระโดดเป็นคิงคองไปก่อนนะฮะ โอ้ย เก็บแล้วไม่ไหวแล้วกูหนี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 แล้ว อุ้ยเหี้ยตามกูมาอีก โอ้ย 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 กูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว เดี๋ยว นี่นะฮะเราต้องเอ้ยไม่ใช่ ต้องใส่อาวุธก่อนนะฮะ โอ้ซอส L R L R R สิ R สิR เสร็จแล้วก็ เฮ้ย เมจิกแต่ว่าเราจะใช้นี่นะฮะ fusrodah นะฮะ อะไร อะไรอะไร อะไรมึงอะไรมึง อะไรมึงอะไรมึงมึงหน่อยมึงถอยทำไมมึงถอยทำไม ไม่นะฮะ ลงไปนอนนะฮะ เฮ้ย แล้วก็วิ่งนะฮะทำหน้าเหยาหมิงแล้วก็วิ่งหนีนะ แล้วก็รอ fusrodah ใช้ได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ เฮียไปไหนล่ะ โอ้ยเฮียมันมาแล้ว เร็วๆดิเกตเกตเกตเต็มเกตจงเต็มหยุดบัตรเดี๋ยวนี้เกตเกต fusrodah กูเร็ว เร็วเร็วสิไอ้เหี้ย ไม่นะไม่นะ ไม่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  เอาละชักดาบออกมาครับแล้วก็พูดว่า แม่งไหลลงไปนอน เก็บดาบครับแล้ววิ่งหนี อุ้ยเหี้ยโดน fusrodah นะ แต่ fusrodah มันไม่แรงเท่าเรานะฮะ เราก็ทำหน้าเหยาหมิงวิ่งหนีไปต่อนะฮะ เฮ้ยอย่าตามกูมานะอย่าตามกูมานะ อย่าตามกูมานะ อุ้ยเหี้ย เกตใกล้เต็มแล้วเกตใกล้เต็มแล้วเกตใกล้เต็มแล้ว เตะดาบ เกตใกล้เต็มแล้วเกตใกล้เต็มแล้ว อ๋อ เอาละจังหวะนี้ละ เราจะเล็งนะให้มันอยู่ตรงนู้นนะฮะแล้วก็ นี่นะฮะเราก็ชึกชึก เฮ้ยเฮียอุ้ย ดีนะเก็บดาบทัน คือไอ้คาถาเมื่อกี้นะจะเป็นคาถาปลดดาบนะฮะแม่งเฮี้ยมากนะฮะ เฮ้ย แอบก่อนนะ เอาสิเอาสิทำอะไรกูไม่ได้หรอก <laughs> ชักดาบมานะฮะ เราจะลาซิสใส่มันนะฮะด้วยกระบวนท่าก่อนอื่นต้องปั๊มก่อนนะฮะ potion เพิ่ม stamina นะฮะปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนะฮะโอเค ต่อแล้วก็ทำหน้าเหยาหมิงเดินไปเลย ลงไปนะฮะลงไปกิ้งนะฮะลงไปกิ้งนะฮะแล้วเราก็ทำการชึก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 นะฮะเรียบร้อยครับ ชนะครับ อู้หูโอ้โหเด็กนี้เชี่ยโหแม่งของกาก เหี้ยของกาก เหี้ยกูนึกว่าจะได้ของดีหอยเอ้ย <laughs> โอเค จบกันดีกว่า โอเค ในที่สุดผมก็ล่า boss ได้และตอนนี้ของก็หนักนะฮะ โอ้ย ของหนักมากเลยนะฮะ เฮ้ยทำไงดีฮะ เราต้องถ่ายของนะฮะ ถ่ายของ weapon เอาอะไรออกดี no นี่อะไรเนี่ย Dragon Bone เฮ้ย ไม่รู้จัก ช่างมัน เอาอะไรออกดี <laughs> ตอนนี้ของหนักมากเลย <laughs> เอาเป็นว่าจบรายการก่อนแค่นี้นะครับผม